เออ
เออ สวัสดีค่ะพี่น้องพวกช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ
นี่ละเงาะแท้แม่นบ่
พระเอกวัดถึงกับวีนเกิด
เกิดอะไรขึ้น
เจ้า
อะไรขึ้นแทบตะลึงแทบตะลึง
เกิดอะไรขึ้น ศิวดลเออถึงกับวีนเนี่ยอ๋อ
เจ้าจะไปเฮ็ด สังฆทานโลดเด้อ คือไฟด้านี่เป็นบ้าเป็นบอบ่ฮู้จักอีหยังเอาโลด
ว่าจากยังก่อน
นี่ต้องมีแรง
เออ
<laughs> เจ้ามึงก็อย่าเตรียมคำหลาย
เอ้ยจะมายั่วแสนหยอกจะเศร้าจะเซี่ยวแต่เฮ้ย
สายหัว
เออเออ
มันผู้ใดแล้วมาให้เขาด่าคักด่าแน่
ยังว่าอยู่นี่ล่ะ
ไม่ใช่มิน
เออด่าขึ้นมาสะแม่ซะสิยอมแพ้
เออ
เลี้ยวกันไปนี่แถวเรียกสี่เดียว
เฮ้ย
เป็นหยังล่ะ
ฮะ
เป็นหยัง
เป็นหยัง คือว่าจั่งซั่น
บัดนี้ ด่าคนคนนั้นอื่นเบิ่งได้บัดนี้
มาย่างเลาะบ้านไปด่าผู้นั้นผู้นี้หมากัดขาล่มคุบขี้ควาย
เออ
ในขี้ควายนั่นพันมีอันก่อนหินอยู่หันสามสี่ก่อนจ๊อกลงหัน
เออ
แตกออกเหลือแถวเหลี่ยมเดียว
เออ
อันคนเมืองหลายขึ้นไปบัดนี้คนเมืองดี
เจ็ดร้อยกว่า
ว้า ด่าอีกมันหอดพันนั่น
จะเสียไปใส่แล้วมันยังมินจะเสียไปใส่
เออ
ได้อีก
ว่าแม่นมุดหินแก๊สเสีย
เออ
เสียเราสู
หรอบ่
เราข้างนางหัวอยู่
เออ
เออ
นั่งหัวอย่างไอแล้วตอนนี้
เออ
ไอบ่มีหน้าเทศอิมซีอิมซิมแล้ว
ไม่ใช่เหมยกับไม่ใช่ซ้อสักแล้วอยู่ในหันหัว
เออ เออ
คนแหกหัวติ
แม่นแผนกหัว
เออ
เออ ผู้หญิง
เออเพิ่นมาสร้างสีสันซื่อๆดอก
แม่น
นอกพระเอกห้าห้าผู้ผู้หญิงยาดาผู้ชายนอนน้อง
อืม
แม่อาพรมันสักแล้วอยู่ในหัน
<laughs> อีหลี
แม่แม่ฮัก
ว่าไปอีกละ
วัดพระเอกวัด
คุณน่ะ
เออ
ติดตามมาโดนแล้วก็เป็นแนวนี้
ว้า
ก็เป็นแนวนี้แหละ
ก็ติดตามมาก็เป็นแนวนี้
เอ้ย
ถ้าเป็นแนวนี้แสดงว่าไม่ได้ติดตาม
ตั้งนานแล้ว ก็เป็นแนวนี้มาตั้งนานแล้วนะ
เออ
ประสาทเจ้าไม่ยิมินจะประสาท
เออ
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 จะเป็นไบโพล่า
เออ
เออ
มึงไปมาจะเป็นบ้า
เออ
<laughs>
อืม
เจ้าต้องโอนเงินมาให้ข่อยเดี๋ยวไม่ไงมิ้นเจ้าดังแล้วตอนนี้
ยายมินแก
เออ
แม่นข่อยโฆษณาให้เจ้าบ่เห็นบ่
หยอกจ้า กะหยอกเล่าคือกันนั่นล่ะ
ลีน่าจังเวลาเขาไปรีวิวอาหารไปจ้างคนไปด่าเป็นแสนพุ่น
สวัสดีครับผม แม่อยากได้เสียสีส้ม เอามาฝากแน่
เสียกระสมนากระสม
เนาเนา เนาไปเอากาแฟไหมลูก
กินโตสมบ่
กินตัวกระสม
นั่นล่ะไปเอากาแฟไป
มาแล้ว
มันซื้อหนึ่งแสนหนึ่งแม่เอามาฝากมึงนำค่ะสิซื้อแก้วเดียวกูก็เสียเปรียบเขามึงไปเอาในรถไป
ซ้อมพร้อมตัวนี้
โอ้ยเสียหนึ่งแถมหนึ่งป่านนี้ก็สิบ่เหลือแตะน้ำบ่เอ้ยแต่อย่าไปซื้อเด้อมันเป็นกลยุทธ์ในการขาย
เออ มันสิละลาย เออ
ฮ้อนก็ฮ้อนรถฮ้อนก็ฮ้อนแดดก็แดดบ่นี่
เออ รถจอดอยู่นั่น ไป
แดดออกเปรี้ยงๆ
เออ
พอละพอ
ละลายเบิด
ปาดโถ
เอ้ยก็สั่นเฮาไปหากินข้าวกันดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ เสียสีสมกางเกงสีม่วง
เออ จักผู้ใดเขาสีใส่ชุดสีนี่ก็
โอ้ยบอกซื่อๆก็ได้บ่ต้องจีปากจีคอก็ได้ดอกอีน้อย
เออ
มัน
พี่เปาอยู่บ้านแกก็มีกับข้าวอยู่
แม่ว่าใครก็สีเขียวอยู่เด้แก้มสีเขียวมันไปใส่สีเขียว
ฮะ โอ้ยอีหนอนหนอนซ่าเขียวนั่นบ่
เออมันนอนใส่เขียวมันนั่น
เออเออเออโอ้ย ไปเนี่ยเถอะ ศูนย์เนาะ
พี่มาหาพี่แอมเมียนถ้าออกไปกินเขาบ้านใหญ่เนี่ยไปซ้อมเต้นยังมือเศร้าถึงมาซ้อมบ่ายสองไปซ้อมเต้น
คุณน่ะพ่อกับลูกเริ่มแล้วเอาเอาบาดนี่เอา
บอภาพไปเนี่ยไปอยากอายไปเคยไหม
พอได้นี่ อยู่ดีได้อึ้งเลยได้นี่
เร็ว
เออโอมนารุตะนารุโตะอหย่างเกาะ
เอาพี่น้องสิ
เออ
เออ
สิบอกอันนี้สู่ฟังมือใดมากมือแรกคือวันที่สิบสองสิงหา
มานะไปกินเขามานะ บอมาอยู่กับสร้างสิใหญ่ก็บอสิมีอยู่ดอกไป
เออ
บัดนี้นอนอยู่เตียงแล้วมันก็สิมีอัน
กินเขาปะพาไปเขาบ้านไง
อันเก้าอี้เก้าอี้ไม้เนาะเป็นโต๊ะไม้อยู่ข้างๆหัวเตียงสิสมมุติก็เลยเอาเพิ่นเอาเพิ่นไว้หัวเตียงเนาะ
อืม อืม
เพิ่นลูกยางมาหาบ่บัดนี้
ก็เลยนอนก็เลยนอน
เออ
ได้นอนประมาณเที่ยงคืน นอนประมาณเที่ยงคืนบัดนี้ แม่งตื่นตีสาม
อืม
สิสิตื่นบ่เนาะคือสิลุกเนาะไปตะเมื่อยแต่พะนะจมก่อนนอน
เออ
ว่าเล่นก็เลยว่าปลุกในเด้อ
ครับก็กล้องวงจรปิด
เรียกว่าปลุกเด้อ
เออ อีหลี
เอออย่าว่าปลุกเด้อ
งาน
พ่อบัดนี้หูบ่บ่ได้เบิ่งนาฬิกาบ่ได้หยัง
ขนลุก
ลืมตาปึ๊บ ได้ยินเสียง
ขนลุก
หัวขีด
เออ
อยู่ข้างหูเลยอยู่นี่ ปอปอปอก็เลยสะดุ้งตื่นบ่ได้เคาะห้องได้ยินเสียงอยู่นี่ก็เลยหันมา อย่าว่ามาหยอกเด้อก็เลยว่า
เออ
อย่าว่ามาหยอกเด้อพะนะจับนาฬิกาเบิ่งโทรศัพท์เบิ่ง
เออ เออ เออ
ตีสาม
โอ้ย
อืม
ตีสามเป๊ะ
ตื่นพอดี
เออ
ปลุกติ
ปลุกในเด้อข่อยว่า
เออ
แม่ปลุกพอตัวนี้
นี่ค่ะพี่ปาน
สวัสดีครับ ก็เลยโทษ
สวัสดีค่ะ
ไปปลุกแม่อาบน้ำ
แล้ว
อือหือ เรื่องนี้อีหลีเลยสาบานเลย
เนี่ยมานั่งกินข้าวโดนๆมาค่อยกิน
แทบช็อก แทบตะลึง
คนลงแล้วได้อีกคนลงแล้วได้อีก
แปดร้อยกว่าอยู่
โอ้ยเตะ
โอ้
คนลงแล้วบดาคน
เออ
ได้มาได้มาเมื่อแรกแม่อุ้มว่าซัน
เออ
อีแม่นั่นอุ้มบ่ว่าง อัตหากหลายกี่มีสิออกบ่ลูก
เอา คุณมุ้ย
ซื้อวางใดก่อน
ฮะน้องชาลี
ชาลี
ชาลีชาลีชาลี
เดี๋ยวน้องชาลอตตามมาอีกคนนึง
ไม่ใช่อีแพนเค้กใช่ไหม
โอ้
ไม่อีแพนเค้ก
เป็นแค่
เอาอีนั่นไปใส่อะ
ที่ใด
อีเขาอุ้มออกนาวิธีดีๆเนี่ยแม่ อีพีกระซื้อดงเนี่ยแม่
ห้องไหน โอ้ยพี่ซื้อโรงพยาบาล
แม่ แม่บ่ต้องไปอันนี้มันบ่ต้องคิดฮอดนี่ทรงผมมันก็คือ
เออนี่บอนี่บอเออ
เนี่ยเบิ่งตานี่
เขาเขาอุ้มออกไปแล้วตอนนั้นเนาะ
คือบักคัก
ต้องผมในองค์อิงเป็นคนเรียนไห้ได้พี่น้อง
อืม
ทักเปียให้น้องเพื่อน
อืม
ทักเปีย
พี่น้องคลิปนี้บอกน้องหัวมอนเดอร์ นะครับ
สามศูนย์ศูนย์สาม
นั่นเอาอีกแล้ว
เนี่ย
อืม
เห็นบอ
มันนี้วันหยัง
มื้อนี้วันที่สิบสี่
ศูนย์สอง
อีกสองวันแม่ โอ้ยอีกวันเดียว เอามื้ออื่นสิบห้าสิบหกก็แม่นแล้วเนาะ
โล โอ้โหโหลผู้ใดล่ะครับ
ที่เราไปกินข้าวท่านบ่ครับ
test test test
ตางามงามไหมนะ ตางามงาม
กด กดแม่ว่ามึงไปเฮียนหลังไงมึงก็ไปปั่นแล้วก็บายมาไปลูกไปคันมึงย้านบ่ทัน
ไปจังได ข้าเจ้าอั่นเก็บของสนามบันไดไปเบิ่งมันล่ะแม่
เดี๋ยวจะไปเสื่อน
ฝุ่นเต็ม
คณะผ้าป่าที่มาซื้อแล้วขึ้นศาลาการประเรียนได้เลยนะครับ
เขาทำความสะอาดฮะ
จ้าบ๊ายบายคุณมีคนสวย
ว่าจะไปถอดไข่จักบาทจะได้เดี๋ยวนี้ฝุ่นเต็ม
ไปแล้วก็ไปกวนช่องอื่น มันยังมีมันยังมีอัน
เออ
บ่มีช่องอื่นเขาบ่ไล่เขาบ่ไล่สด
สีสัน มันค่อยมีสีสัน
ช่องอื่นเขาว่าไรสมควรช่องพระเอกวัด
มักมันอยู่ดี
อืมแม่นอีหลีจ้องพระเอกวัดแต่กระเทิงด่ากระเทิงปล่อย
ทั้งปล่อยทั้งดา
อือ
แม่น้องไปใส่พระเอก
คาถานารุโตะนารุโตะนารุตะ
ไม่มีแม่ครับ
เออ ว่าเบิ่งดูคาถาน่ะ
สมพระเสียงเอ้ยสมพระเอก
<laughs> จักมันไปได้มาแต่ไสคาถาแต่ละมื้อก็บ่ซ้ำเก่า
สองสองสองละสอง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 
เออ
ปอปองปองละปองปอปองปองปองปอปองปองปองปอปอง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 ละปองละปองละปองปอง
โอ้ยเศร้าแหน่เถาะ
เตะปากคนให้เบิ่งแน่
อืม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ทำไม
สวัสดีครับน้อง
บ่ถึงแตะกอนหมู่แล้วเตะแขวนี่
อ๋อซ้อม
ครับครับ
เออ
เรื่องแล้ว
หนีจากก่อน
ตอนนี้ก็จะซ้อมรับเรื่องต่อกัน ซ้อมเรื่องแล้วไปซ้อม
แม่นหยังอีกน้อเนาะ
ไหวบ่ล่ะกินข้าวไป
พอเหมาะขอเล่นนางเตะเบิ่งนี้นางอาสิไหนก็ได้
เออ <coughs> เอ้า <laughs> มันนั่งยิ้มย้อยยิ้มแย้อยู่แท้แม่
มันสีเที่ยงแล้ว
เอ้าโทรศัพท์ผู้ใดเอาของเขาเอามาเป็นเจ้า ไปไสอีกล่ะ
สวัสดีครับ
บอย
สวัสดีไอ้ สวัสดีครับ ผมไม่ใช่อะไรจะไปไทยไหม คำว่าครับ
ซื้อเคสพอหลอดอิหยัง
อันนี้คำเมียดครับ
หยังก่อ
ซื้อเคสพอหลอดอิหยัง
คำเมียด
วายุ
คำมือคำมือ
แม่นบ่
คำหอดคำเมียด
พ่อหลอดนี่
สวัสดีครับพระเอกนะครับลูกสาวมานั่งติดมันปล่อยมันแลนเหล่นเนี่ยไปหาอุ้ม
ก็ พ่อหลอดหลอดอิหยังจักอย่างนี่ล่ะ
ไปกัดผู้อื่น ไปกัดผู้อื่น
คนเลี้ยงงัวหรืออิหยังบ่
สวัสดีครับ
เบิ่งในกลุ่มแหมอันที่เลาอั่นแชตมามื้อวานเลาว่าอั่นที่เลาว่าหล้าฮอดไสแล้วนั่นแหม
สวัสดีครับ
เตะปาก
สวัสดีครับคุณครูสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพระเอกนนท์สวัสดีครับ
เห็นบ่
นี่พากันซ้อมลำเรืองบ่
พอหยุดคือโทรบ่ได้วะเป็นหยังวะคือโทรหาเลาบ่ได้
ไปเป็นตัวอะไร
เดินมาอีกเออๆมื้อวานน่ะอันที่ว่ามาอั่นท่า
มาติดอ๋อแต่ว่าหมู่หมู่บ้านนี่ก็เขาโครงเรื่องสิว่าได้เป็นแก้วน้ำมาใช่บ่
มามาต่อคลิปที่หาเลย
<coughs> โอปา
ว่าข่อยคิดคอนเทนต์แล้ว
จักหน่อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บังเอิญนะครับ พี่นันนันทพงศ์เข้ามาเยี่ยมนะครับ
สวัสดีครับ
เขาพญาวงสองนะครับสิ่งพี่น้องสิว่าฟังว่า นันทพงศ์คือใครนะฮะนันทพงศ์คือพระเอกเก้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อนที่จะมาเป็นคน
นี
นี้
่
นี่ครับคือการเชื่อมต่อนะฮะทุกคน
มาปีนั้นพอดี
ถ้าแม่นถ้าแม่นหนังเรื่องนั้นเขาเอิ้นว่าคุณยายวรนาถเด้
จุดเชื่อมต่อ เอาคือวางสั่นสืบทอด
ให้ตะขาบ
เขาสืบทอดทายาท
ทายาทเด้ แมนเนี่ยก่อนเสียว่าเป็นพระเอกวัดนี่
มามาปีนั้นไอออกพอดี
มาเป็นอะมาจอบ ออกพอดีก็ได้พระเอกวัดก็ได้เป็นพระเอกต่อเลย
ครับ จากจากไก่ทองมาเป็นผาแดง
ใช่ เออ นั่นล่ะ
จากไก่ทองมาเป็นผาแดง
ใช่เป็นรอยต่อนะฮะทุกคนนี่นะฮะ
ครับ รอยต่อ
บางคนยังไม่รู้จากที่ไปที่มานะนี่คือรอยต่อ
ตอนนี้เป็นซุปตาแล้วครับซุปตา
คือว่ามีครับ
ตาซุปเปอร์
ตะกี้เรามาจอบเนี่ยเรามาเรามาจอบเบิงเซิร์งเนี่ยเราอ่ะมาเต้นมาเป็นแดนเซอร์แล้วก่อน
อ๋อเมื่อก่อนนี่
แมนข่อยเอาชุดเพชรให้ใส่ชุดแรกแล้วอยู่วงสีเขียว
ที่แรกมามาเป็น มาเป็นแดนเซอร์เนาะ เป็นแดนเซอร์เราบัดนี้
เรื่องบทพิมพ์ทอง
แมน
เราเราได้ร้องเพลงนี้เราที่แรกเต้ยเห็นปะ
แอบรักน้องนวลขึ้นเพลงแรกมือนั่นล่ะ
เอาคือได้เอาลงในโทรศัพท์ได้
นั่งจดเลย
ทุกคนถึงกับแบบวิ่งขึ้นไป
ฮะ
นั่งอ่านแล้วก็จดเอาจดเอาจดเอา
ดูอ่ะ บนเวทีแต่ก่อนยังไม่มีโซเชียลยังไม่มีใครได้ถ่ายให้ดู
พิมพ์ จดเอาจดเอาจดเอา
เสียงไหลบอกให้จังไหนเขาเลยไปเบิ่ง
เสียงภูมิ
อ่านแล้วก็จดจดจด
เสียงเสียงแบบเลิศ
นึกว่าเสียงไหล
โต๊ะข้าง
อะไรบ่ได้เขาก็
โต๊ะข้าง
ไม่เงี้ยไม่เงี้ยภาพจนห้อง
เว้าบ่ได้เขาก็เติมเติมคำบอกเข้าไป
เสียงผู้ใดจนอยู่ข้างหลังไม่เงี้ยสุภาพห้อง
ครับ ว่ามันอาจารย์สมจิตมาเองหมดแล้ว
แมน
อยู่ตลาด
หลายแฮง
เรือบิน
ตลาดเรือบิน
แม่มันบ่ค่อยหลาย
สองวันวันนั้นเราอยู่สองวันเนาะ
ตลาดแรก
เรือบินใช้ไอ้บางพลี
เราเล่นสองเรือบินบางพี
แม่นครับไปกรุงเทพ
อ๋อตลาดบางพลีบางพลีบางพลีครับ
แมน จำได้อยุเพิ่นมากลางเต็นท์นั่นเป็นแดนเซอร์ทีมอยู่กับเมจุก
ครับ
บ่มีหยังจักอย่าง
มาจาก
ได้ชุดได้
ครับ
อ่าเมื่อนั้นคุณแม่
ม่วน
นี่ล่ะผู้
เดือนเดือนเพ็ญปิดวงแล้วเนาะ
ผู้ตุ่มมาพี่เอาน้องกับผู้นี้ล่ะพี่น้อง
นั่นล่ะ
อังเปานี่ล่ะนี่กับผู้นี้
บ่แม่นตะกี้เขากับหูจักกันเป็นหมู่กันมาก่อนน่ะบัดนี้เพิ่นเลยมาอยู่นี่ก็เลย
ครับ
ก็สวนมานั่นแหละตอนแรกก็ไปสวนซุ่มนี่แหละ ก็เลยเอาสุดเพชรให้ยืมสีเขียว
ปลอมตัวได้ไอตอนนั้นปลอมตัวได้
เออยังไม่รู้ว่า
ปลอมโต
เพราะว่า
พระเอกวัดคือใคร
ตอนนั้นน่ะเป็น อ่าพระเอกเดือนเพ็ญอำนวยพร
เป็นพระเอกในนามพระเอกเลย
อ๋ออยู่ตะกี้อยู่น้ำ ตะกี้อยู่น้ำคุณแม่อำเดือนเพ็ญ
เดือนเพ็ญแต่ก่อนเจอนางอยู่อัน
ครับ
วัดยังเมื่อนั้นไปเล่นล้ำต่อกันเนาะวัดองค์ตื้อใช่ไหม
วัดองค์
อยู่อยู่หนองคายเนาะใช่
ตำบลตื้อแม่
คือหนองคายปากบ่อหนองคาย
ก็เลยไปหาเราอยู่หลังหลังเวทีแมน
วัดองค์ตื้อ
แมนก็ไม่ได้คิดว่าสิมีโอกาสได้มาร่วมงานกัน เมื่อนั้นก็เลยมาจอบสวัสดีค่ะ
ครับ
เจ๊สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็เลยมาจอบ
นั่นแหละ ก็เลยมาจอบเบิ้งไม่ได้ว่ามาจอบดอกแล้วก็มารับจอบเรา
<coughs> มากินน้ำแน่สวัสดีค่ะ
น้องแก้วดีจ้าน้องแก้ว
มารับจอบ สาวหน่อยเป็นแพง
ครับ
น้องแก้วดีจ้าน้องแก้ว
ก็เลยว่าเออชุดเพชร
เอ้า
<laughs>
เลยบ่ได้เอาอย่างมาสุดเพชรยังบ่ได้เอามาเลยเพราะว่าเขามาในนามแดนเซอร์เนาะเขามาเต้นเนาะเราก็เลยเอาชุดเพชร
<laughs>
แอบรักน้องนวลพี่น้องแจ้งเกิด
ครับ
แต่สมมติว่าบางคนกับ
คดี
เออ
เหมือน
พี่บ้าเนาะ
นั่น
แต่ไม่ได้ออดิชั่นไงแต่ว่าใช้งานจริงเขาบอกว่าเป็นพระเอก
พี่บ้าพี่บอคือว่างอป้าเนาะ
เดือนเพ็ญ
สมัยนั้นบ่บ่บ่ได้โซ
มาบ่ทันอีวัดเนาะมันหาอั่นหมู่กินข้าววังหัน
ไม่มีเลย
มันมีอยู่แต่ว่ามันบ่ทัน
กินคนละคำสองคำ
เออคนละคำเอานั่นเด้แม่ข่อยก็มาแล้ว
ใช่ ตอน
มาแม่แม่
อ๋อยาย
ยาย
เริ่มเพิ่งเริ่มเนาะ
แต่ว่าบ่ค่อยได้ออกมา
แม่ยังเอา
สวัสดีครับยาย
เพราะว่าช่อง YouTube ก็จะมีแต่ช่องหัวหน้าช่องเดียวนอกนั้นก็แค่ Facebook ไลฟ์สด แมน
ล่า
นี่แหละจุดเชื่อมต่อจากคนนี้ นันนันทพงศ์แต่ก่อนพมรพงษ์พันธ์
เออว่าให้ไปนอนอยู่กับไอ้ไม้แหม
แมนยูเปลี่ยนชื่อไปเป็นนันทพงศ์แต่ก่อนพมรพงษ์พันธ์
ห้องสุดท้ายฟังคุณ
ก่อนจะมาเป็นนันนันทพงศ์ศิลปินเก่าค่ายอันนพพรชีวโก
แกอยู่ใส่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูก
เที่ยวเนี่ยเจ้าของเพลง
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ล่ะถ้าปีนั้นไอ้บ่ออก บ่ได้มี
ครับสวัสดีครับมันเป็น เขาเขาว่างไปแล้วยังไง
แมน
เขาจะให้
<laughs>
แดนเซอร์คนนั้นมาเป็น
ฮะ กินแล้วลูกกินแล้วกินแล้วกินแล้ว
พระเอก เสียงเจิดจรัส ว่าที่ว่า
จาก